สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็จะเดินทางไป หาน้องคนป่านะก็คือ น้องนัดผมทุกคนว่าวันเนี้ยผมจะไปนอนกระต๊อบหรือว่าบ้านของน้องนะทุกคนแล้วก็เตรียมของมาแล้วคือ วันนี้ผมไปช่วงประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงละ ก็จะต้องตามเส้นทางนี้ไปเลยแล้วก็เดินขึ้นเขานะน้องบอกเดี๋ยว น้องบอกผมว่า วันนั้นหรือว่าวันเนี้ยวันที่วันนั้นที่น้องบอกผมใช่ไหมว่าน้องจะรอบนเขาทุกคนเนี่ยผมกำลังจะขึ้นไปหาน้องนะทุกคน แต่ตรงนี้นี่คือทั้งยุงทั้งแมลงนี่เต็มไปหมดเลยนะทุกคนโอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะทุกคน น่าจะ ขึ้นเขาลูกนี้แหละ นี่ผมขึ้นเขาจากเขาบ้านผมเลยนะ ทางมันซับซ้อนมากๆเลยแหละ ต้องดูกันให้ดีๆ เดี๋ยวได้ลงกันบ้าง โอ้จำทางไม่ค่อยได้เลย น้องเคยพาผมเดินอยู่ทุกคน จากหลังบ้านผมใช่ไหมเขาหลังบ้านผมขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ อ้อมไปไกลอยู่ แล้วก็ลงไปถึงบ้านน้องเลยนะ น้องบอกว่าน้องรอบนเขานะแต่เป็นเขาบ้านผมนั่นแหละ เดี๋ยวดูทางแป๊บ ตกใจเลยหินบ้าน ไม่อยากจะไปมุดต้องมุดไหมเนี่ย โอ้ยต้องมุดด้วย ไม่อยากจะมุดด้วย หัวแน่ๆเลย ผมเพิ่งจามน้ำเสร็จเองนะ รีบขึ้นมาเลย เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้ว โอ้ อืม หลงปะวะเนี่ย ไม่น่าจะหลงไม่น่าจะหลง แต่นี่นี่ทางเก่านะ ถ้ามันขึ้นไปใช่ไหมทุกคนมันจะมีที่โล่งๆเลยอะ เรานั่งพักนั่งทำอะไรได้หมดเลย แต่ยังไม่ใช่แถวนี้แน่นอน โคตรรกเลยว่ะ เนี่ยละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหนาม เดี๋ยวดูก่อน รกมากๆเลยนะ ขึ้นมาทีนี้ก็ รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วนะ รู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลยนะ โหดูยุงดิทุกคนดูดิเห็นไหม บินไปยังบินไปแล้วนะ ยุงมีเหมือนกันนี่หว่า อยู่เดินไม่ได้เลยเดี๋ยวเดินต่อละ ทางมันรกนะทุกคนถ้าเราไปทางผิดนี่จบเหมือนกันนะเนี่ย ทางนี้ ไม่รู้ไปได้ไหม เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง จำไม่ค่อยได้ว่ะ ต้องมองขึ้นไปนะ โอ้ยรกจัดเลยว่ะ ทุกคนว่าไปได้ไหม ไปดู ต้องเร่งหน่อยต้องเดินไปให้ไว จะมืดแล้วไม่ใช่อะไรหรอก ผมเพิ่งกลับมาจาก ธุระนะไปรับพี่สาวมา แล้วก็รีบอาบน้ำเสร็จแล้วก็ รีบขึ้นมาเลยนะ เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน แป๊บนึง อุ้ยหนาม วิ่งมาโดนหนามอีก มันมีทางไม่รู้เต็มไปหมดเลย ผมงงนะทุกคนทางประจำอยู่ไหนไม่รู้มันจะมีทางเส้นหนึ่งที่แบบว่า พวกเดินประจำกันเลยนะ เรียบกว่านี้เยอะเลยแหละ แล้วก็เป็นทางขึ้นเขาไปตรงๆเลย นี่ผมก็ขึ้นมาตรงๆนะทุกคนว่าทำไมไม่เจอ หอบเหมือนกันนะ หอบแดก เดี๋ยว หาดูทางแป๊บหนึ่ง งงมากๆเลยแหละดูทางเลย ฮะอ๋อนี่ไงทางทุกคน เจอทางแล้ว โอ้ เดินผิดนะ ผมเดินผิดนะทุกคน นี่นี่เห็นไหมเป็นทางประจำเลยนะ ไม่รู้น้องรอด้านบนหรือด้านล่าง ยุงเต็มเลย นี่แหละที่ผมน้องพาผมไปใช่ไหมต้องขึ้นเส้นนี้แหละ แล้วก็เลาะเลาะไปอุดลงไกลอยู่ เดี๋ยว น้องบอกน้องจะรอเท่าไหร่นะผมไปดูด้านล่างแป๊บนึง ไม่ต้องกลัวแล้วถ้ามาถึงทางตรงนี้ เอานู่นหน่อยว่า ว่าอ๋อ โอ้มารอพี่นานยังเนี่ย ยังไม่นานเหรอ เออนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนพี่เดินลงว่ะพี่ไปฝั่งนู้นมา ไปนั่งพักก่อนไปไปนั่งพักก่อนไปไปนั่งไปนั่งนู้นก็ได้ไปนั่งนู้นไปนั่งนู้นเออไปนั่งนู้น เดี๋ยวพี่ตามไป อ๋อมารอยังไม่นานใช่ไหม โอ้ นึกว่าน้องมารอนานแล้วนะ เออ เดี๋ยว ก่อนจะไปเนี่ยขอนั่งคุยนั่งพักกับน้องแป๊บหนึ่ง อีกไกลไหมกระต๊อบพวก
อืม
ไม่ไกลเท่าไหร่ใช่ป่ะ ไม่ไกลเฉยเลยอันนี้แค่ยังไม่ถึงหนึ่งลูกเลยนะทุกคนต้องเดินประมาณสองลูกหรือสามลูกได้ถ้าจำไม่ผิด ไม่ไกลของน้องนะแต่ไกลสำหรับผมมากๆเลยแหละ งั้นเดี๋ยวเราขอนั่งคุยกับน้องแป๊บหนึ่งทุกคนแล้วก็จะรีบเดินทางต่อเดี๋ยวมันจะค่ำไปกว่านี้ไปทุกคนครับตอนนี้ผมกับน้องก็นั่งคุยกันนะทุกคนผมอึ้งมากๆเลยนะทุกคนน้องได้บอกว่าผมได้คุยเกี่ยวกับไอเด็กเลี้ยงแกะนั่นแหละน้องบอกว่าน้องรู้จักนะทุกคนรู้จักแบบว่าเคยเป็นเพื่อนกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ ผมก็ถามน้องว่าทำไมถึงไม่ได้ หากันหรือว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกันน้องก็พูดเลยไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจนะแต่น้องบอกว่าเคยรู้จักทุกคนแล้วก็ รู้จักบ้านด้วย แต่ ผมจะลองคิดอีกทีหนึ่งนะ แต่น้องบอกว่าถ้าไปอ่ะพาไปทันอยู่เพราะว่ามันใกล้ๆกับบ้านของน้องเลยนะทุกคน ยุงเยอะว่ะพวก ยุงโคตรเยอะเลยนะทุกคนแต่ผมว่าจะ ให้น้องแวะ แวะไปดูหน่อยนะพาผมไปดูหน่อยว่าบ้านเจ้าเด็กเลี้ยงแกะนี่เป็นไง แต่ ที่เจ้าตัวบอกใช่ไหมเจ้าเด็กเลี้ยงแกะนั้นบอกว่า มีทั้งวัวมีทั้งแพะ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย น่าจะอีกไม่ไกลเราต้องขึ้นเขาไปอีกนิดหนึ่ง แต่น้องบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับ บริเวณกระต๊อบหรือว่าบ้านของน้องนั่นแหละทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางต่อครับทุกคนไป อืมยุง บินมาเกาะเลยนะนี่ทุกคน มาถึงแล้ว เหนื่อยมากๆเลยผมบอกได้เลย ขึ้นไปประมาณสองลูกกว่า นี่ก็เริ่มลงแล้วนะ เพิ่งลงมาจากเขาเอง น้องบอกว่าถ้าลงไปนี่จะเจอบ้านเจ้าเด็กเลี้ยงแกะก่อนเลย เดินดีๆนะคนนะ แต่ยุงเยอะนะทุกคน ยากันยุงผมไม่ได้พกมาด้วยเลย ทั้งกัดผมทั้งกัดน้องเต็มๆเลย ยืนนิ่งไม่ได้เลยคันไปหมดแล้วตอนนี้ ดูดิ เหมือนจะได้ยินเสียงหมู่บ้านแล้วผมว่า ใช่ไหมใช่หมู่บ้านไหมขวดตรงนี้
อืม
โอ้ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ยน่าจะน่าอยู่นะทุกคน ขึ้นเขามาประมาณสามลูกก็ลงมาที่เจอหมู่บ้านผมไม่รู้มาก่อนเลยนะ ว่าบ้านผมเนี่ยขึ้นมาแล้วจะเจอหมู่บ้านด้วย แต่ก็เดินไกลอยู่ แต่ตอนนี้คือคันไปหมดแล้วว่ะ อยากล้างแขนมากๆเลย ยุงเต็มเลยขวดเอ้ย ไปก็ไปดีๆนะทำไมทางมันชันจัง โอ้ดูดิ ชันมากๆเลยทุกคน ถ้าตอนขึ้นนี่จะเป็นไงวะ คงจะเหนื่อยน่าดูเลยแหละ แต่ยุงนี่คือแบบ ไม่มีหนอนด้วยก็ หนอนเกาะเสื้อนะ คันจัง โคตรคันขั้วไปขั้ว ถึงยังขั้ว ใกล้ถึงยัง
อืม
อ๋อเนี่ยเหรอ
อืม
บ้านใคร มัน
เด็กเลี้ยงแกะ
อ๋อเด็กเลี้ยงแกะอ๋อ ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูดิ ถ้ามีแพะมีวัวนี่ชัวร์เลยแหละ อืมยุง ยุงโคตรเยอะเลยทุกคนดู แขนผมนี่โดนกัด แดงไปหมดละ อ๋อเนี่ยเหรอ นี่คือบ้านหรือว่าอะไรนั่นน่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ ไหนไหนแพะปะ แพะอยู่ไหนไหนแพะก็ นี่เอามาถึงแล้วนี่หว่าทุกคน ลงมาจากเขาเลยนะเนี่ย ไกลอยู่ ไหนแพะ ไหนไม่เห็นมีแพะสักตัวเลย ไหน ไหนแพะ มีหมาด้วยเหรอ นู่นไงแพะหนึ่งตัวเห็นปะอ๋อแพะมีตัวเดียวเหรอ ลองตามไปไหน ไหนแพะไหนไหน อ๋อเต็มคอกเลย ก็มีหมาด้วยเหรอเฮ้ยทำไมหมาอยู่กับแพะอ่ะ อ๋อนู่นนู่นนู่น มีลูกแพะด้วย ไหนดูแพะดิ โอ้ข้างล่างนี่เป็นหมู่บ้านหมดเลยนะเห็นปะ ไหน นี่ลูกแพะ เฮ้ยตัวนี้นี่ แม่ มามาจับหน่อยเร็ว จับแต่ตัวนี้อ่ะ จับได้ไหม จับได้ไหม นี่จะอายุเยอะมากๆเลยนะทุกคนดูจับโดนกระดูกมาแล้ว แพะเต็มเลย โอ้ดูแพะดิ เฮ้ยขวิดไหมเนี่ยขวิดไหมเนี่ย เออเว้ยขวิดเว้ย อ๋อเนี่ยเราก็แล้วแล้ววัวอยู่ไหน อ๋อนั่นไง นู่นเขาว่า มันมีไก่ด้วยทุกคนดูดิ นู่นไงวัว เหมือนที่มันบอกนะทุกคนแล้วก็ อือมันแพ้ดิ เฮ้ยไอหมอนั่นมันเยี่ยวเว้ย เฮ้ยใจเย็นดิขึ้นมาอย่างนี้เหรอ พวกแล้วเราต้องเดินไปบ้านขั้วนี้ไกลไหม โอ้ยใจเย็น ดุจัง ดุนั่นแหละตัวเนี้ยผมว่า มันไปขวิดใครมาวะดูดิเข่าแบบคนติดเข่ามันเลยนะ ชื่ออะไรวะเนี่ย เอ็งชื่ออะไรวะ ตอบหน่อยดิเอ็งชื่ออะไร เมื่อกี้หมอนี้มันเยี่ยวละ มานี่ มานี่ มาดูมีไก่นะ ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นคอกวัวนะตอนแรก ใช่ไหม น่าจะใช่นะทุกคน อาจจะเป็นคอกวัวแต่เขาน่าจะย้ายไปอยู่ตรงนั้น แล้วไอ้เด็กเลี้ยงแกะไปไหนวะ เฮ้ยเด็กเลี้ยงแกะไม่อยู่เหรอ อยู่ ไม่อยู่ อยู่ไหน มันไปไหนของมันวะ มันมีไก่ด้วย ตรงนี้เหมือนกระต๊อบเลยเหมือนบ้านเลยนะ มีไก่ วันนี้ก็เป็นแพะทั้งนั้นเลย มีไก่เต็มเลยอะ ไก่เพียบเลยนะ อะไรวะ แต่บ้านเด็กเลี้ยงแกะนี่มันติดป่าจริงๆนะทุกคนเนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นป่าหมดเลย แต่ผมงงคือหมาอยู่กับแพะด้วย มีหมา โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางไปต่อละ แต่แพะน่าจะไม่อยู่จริงๆ ทุกคนงั้นก็เดี๋ยวไปกันต่อครับทุกคนไปโอเคครับทุกคนผมกับน้องก็จะเดินทางแล้วก็จะมาเยี่ยม บ้านไอ้แพะหรือว่าที่พักของไอ้แพะก็แค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวเรา จะต้องขึ้นเขากันต่อนะน้องบอกว่าขึ้นเขาน่าจะลูกเดียวทุกคน ผมว่าน่าจะขอละขอเลยนะขอให้ไม่ไกลทุกคน งั้นก็ทุกคนเจอกันคลิปหน้าเลยครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ